สวัสดีครับ กระผม นายพงศธร สำลีอ่อน นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ เลขที่ เจ็ด วันนี้กระผมจะนำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่กระผมได้ศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อบ่อเกิดศาสนา บ่อเกิดศาสนามีมากมายหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น สภาพสังคม สภาพภูมิอากาศ สภาพพื้นที่ แต่เราสามารถสรุปเป็นสี่ปัจจัยใหญ่ๆ คือ ความไม่รู้ ความกลัว ความอยากรู้เหตุผล ความภักดี หนึ่งนะครับ ความไม่รู้ ในสมัยก่อนนั้นไม่มีความรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เช่น ฝนตก กลางวันกลางคืน มนุษย์เลยคิดว่าเป็นการกระทำของพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ชาวฮินดูเมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะตก ชาวฮินดูจะนำสิ่งของมาไหว้ที่แม่น้ำคงคา เพื่อเป็นการขอบคุณพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่าง สอง ความกลัว เนื่องจากความไม่รู้เมื่อคนในสมัยก่อนนั้นได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆ ตามธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง คนในสมัยก่อนนั้นก็เกิดความกลัวที่จะตาย และคิดว่าเป็นการกระทำของพระเจ้า จึงขอร้องอ้อนวอนด้วยการทำพิธีต่างๆ เพื่อให้เดินทางปลอดภัยหรือปลอดภัยจากสิ่งอันตรายเหล่านั้น เช่น ชาวประมงเมื่อก่อนจะออกเรือ ก็จะจุดธูปและแขวนพวงมาลัยไว้ที่หัวเรือ เพื่อเป็นการสักการะแม่ย่านางเรือ เพื่อให้เดินทางปลอดภัยในการออกไปหาปลา จากสองหัวข้อข้างต้นทำให้เกิดศาสนาแบบเทวนิยม แต่ศาสนาแบบเทวนิยมนั้นก็ยังแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือ หนึ่ง เอกเทวนิยม คือมีพระเจ้าเพียงองค์เดียว เช่นศาสนาคริสต์ สอง แบบพหุเทวนิยม คือมีพระเจ้าหลายพระองค์ เช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดู สาม ความอยากรู้เหตุผล ความอยากรู้เหตุผลทำให้มนุษย์เรานั้นเกิดการสงสัยต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ เพราะว่าไม่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ จึงต้องการหาคำตอบ เช่น พระพุทธเจ้าเมื่อก่อนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้น ได้พยายามพ้นหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยตัวเอง เลยทำให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้า เลยทำให้เกิดเป็นศาสนาแบบแบบอเทวนิยม สี่ ความภักดี คือความเชื่อหรือความศรัทธาในสิ่งสิ่งหนึ่งหรือบุคคลบุคคลหนึ่ง ว่าสามารถทำให้ตนเองปลอดภัย หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองต้องการ จึงเกิดการเคารพบูชา เช่น บางคนก่อนการเดินทาง จะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มครองตนเองก่อนการเดินทางเพื่อให้ตนเองปลอดภัย